โอเคครับอยู่ใน SnowRunner ครับผมเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะเอาลูกน้องมา ดึงรถแปลกดึงรถสวยๆไปส่งลูกค้ากันดีกว่าเนาะท่านผู้ชมนะ ผมคิดว่าคันนี้ไม่น่าไหวว่ะมันไม่ไหวว่ะท่านผู้ชม คุณผู้ชมคิดว่าไหวไหม ผมไม่เอาละผมจะเอาคันที่แรงครับผม โหไกลเหมือนกันนะเนี่ยเอา แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาผมเราวิ่งแป๊บเดียว ไกลอยู่เหรอไกลอยู่เหรอ เอาลูกน้องเราไป คันนี้ใช่เปล่าคันนี้แหละคันนี้แหละหัวลากเนี่ยเป็นหัวลากเนี่ย แรงๆครับผมแรงๆไปเลยลูกพี่อันนี้คือรถอะไรวะ อ๋อมาแรงๆไปเลยเนี่ย จัดมาเลย แรงๆไปเลยผมขอแรงๆเลยลูกพี่ สูงสุดไปเลยเครื่องสูงๆไปเลย แรงๆไปเลย แรงๆไปเลย แรงๆไปเลยลูกพี่ ขอ แบบบึ้มบัมซัมเบ้อะไรเงี้ย ติดไม่ให้หมด สีเปลี่ยนไม่ได้ ขอแบบบึ้มบัมซัมเบ้เนาะท่านผู้ชมเนาะไป เดี๋ยวเราไปช่วยลูกพี่เราดีกว่า ไป นี่โอ้โหนี่ขนาดเหยียบเบรกมือไว้นะนี่ผมกดเบรกมือไว้แล้วท่านผู้ชม ดูดิ โคตรแรงอ่ะ ไปกันครับไปกันครับ ดูนะผมจะลุยโคลนให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะโอ้โหแรงมากผมชอบมากเลยรถคันนี้มันเล่นแล้วมันไม่หงุดหงิดอ่ะมันแรงดีอ่ะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย แต่มันขับสายอ่ะ ไปไปไป ไป บุมบัมอุ้ยเดี๋ยว บุมบัมซัมเบ้กันไปเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาทำไมมันเลื่อนไม่ได้วะเนี่ยโอ้ยหนอ โทษที ไปลุยกันต่อ เยอะ เยอะนี่เวลาเท่าไหร่วะเนี่ยบ่ายสอง เอาบ่ายโมงดิ เอาบ่ายโมงบ่ายโมง นี่เลย โอ้โหท่านผู้ชมอยากดูกลางคืนไหมมาเดี๋ยวผมจัดให้ดิเรายังไม่เคยวิ่งกลางคืนสักทีนะอันนี้แบบมืดๆนะเปิดไฟ โอ้โห แม่งโคตรสว่างอ่ะ ดูดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ย สว่างมากเลยอ่ะ ไฟเหลืองซะด้วยนะ โอ้โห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  ถูกทางปะเนี่ย ถูกอยู่นะ ถูกอยู่ถูกอยู่เดี๋ยวผมพาลุยโคลนไปตรงนี้เลยเฮ้ยเราทำจริงเราไปเปิดด่านตรงนั้นก็ได้นะเออเราไปเปิดก่อนไหมเราไปเปิด แมปก่อนไหมท่านผู้ชม ว่าเราไปเปิดก่อนดีกว่าเนาะแล้วค่อยไปลากเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพราะรถคันนี้มันแรงอะหายากแล้วรถที่จะไปได้แบบเนี้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห แล้วมันเลี้ยวซอยไหนวะ ไหลแล้วไหลแล้ว แล้วทางเลี้ยวมันอยู่ตรงไหนอะท่านผู้ชมครับ ทางเลี้ยวมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เรา mark ไว้ก็ได้นะ โอ้โห คนโคตรสมจริงอะผมอยากให้เกมฟาร์มเป็นแบบนี้จังเลยนะครับผม ดูเวลาเหยียบโคลนดิ ถามว่าเกมฟาร์มทำได้ไหมเขาทำได้นะ ทำได้นะแต่ เขาไม่ทำอ่ะเขาไปเน้นฟาร์มมากเกินไปนะครับผม อ๋อเลี้ยวทางนี้โอเค โอ้แรงจัดเลยว่ะรถอ่ะ โอ้น่าถลาย ไม่จมเลยอ่ะไม่มีจมไม่มีดิ้นไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันทำไมมันง่ายไปหมดเลยวะ มันไม่มีใครไหวกับผมเลยเหรอวะเนี่ยท่านผู้ชมอะ มันง่ายไปหมดเลยอ่ะ เดี๋ยววิดีโอหน้าพาดูรถพ่วงนะครับผม วิดีโอนี้พาดูหัวลากไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะพาดึง อ๋อเราต้อง เลียบคลองไปว่ะ เลียบคลองไปเฮ้ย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 รีบไปรีบไป รีบไปดิ เฮ้ยถอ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 ย เฮ้ยอย่าพังนะอย่าพังนะ อูบ้าเกือบพัง ไม่ไปแล้วผมไม่ไปแล้ว แม่งเกือบพังอ่ะ ไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้วจ้า โอ้โหไม่โคตรลึกอ่ะ ไม่ไปแล้วผมไม่ไปแล้ว ผมไปลากลูกน้องผมดีกว่า ไม่ไปแล้วแม่งเกือบพังอ่ะท่านผู้ชม เกียร์พังเลยอ่ะ เกียร์กับโช้คแม่งพังเลยอ่ะ แต่ก็ยังขับได้อยู่นะครับ โอ้โหลงอย่างแรง กระจายอุ้ย โอ้ยโอ้ย ถอยก่อนถอยก่อน วิ่งขึ้นเนินนู้นก็ได้มั้งเนี่ย โอ้ยถอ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 ย เครื่องลบเอาลบเอาอะไรวะเนี่ย อ่า อย่า รถมันแรงจริงว่ะ ผมดูว่ารถตีนตะขาบเราวิ่งขนาดนี้เนาะท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โหโอ้โหอือหือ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  อือ โอ้โห โอ้โห ไม่วิ่งแบบวิ่งไม่เอาทรงเลยอ่ะ โอ้โห อ๋อมันถอดยังไงวะ โอเค เฮ้ยโอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมดึงไอ้นี้ก่อนนะ ขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิ เออ โอ้ยนี่ก็ติดรั้วอีกทีนี้ อะไรของพี่วะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ติดรั้วติดหินนะครับผม โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมมันติดหินว่ะ เดินหน้ามาได้อยู่นะครับ โอ้โห โอ้ยฝนตกอีกแล้วโอ้โห ตกบ่อยเกิน โอ้โหดูท่อควันเลย เฮ้ยท่อ โอเคดับเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ไปครับคันนี้กันดีกว่านะครับผม เอาเว้ย น้ำมันหมดเหรอถ้าไปดับเครื่องอ่ะ เดี๋ยวไปช่วยคันนี้ก่อน แหม่แม่งคว่ำโคตรง่ายอ่ะ ขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นปะเนี่ยดึงเบรกมือไว้ก่อน โหไม่น่าขึ้นว่ะ โอ้โหจากจะมาลากกลายเป็นเด็กบักกู้ซะงั้นเลย อ่ะ ผมกลัวรถเราคว่ำไปด้วยว่ะท่านผู้ชมไม่น่าคว่ำหรอกมั้งเนาะ อย่านะอย่าคว่ำไปนะอย่านะ โอ้ใช้แรงสลิงไม่พอว่ะต้องใช้แรงรถด้วยว่ะ เอางี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวใช้แรงรถด้วย โอ้โห ดูเขาลากดิโอ้ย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  สุดยอดอ่ะ ดูท่านผู้ชม เอานะเอานะ ดูดิดูดิ โอ้โหดูดิ 1 2 3อืด 1 2 3อืด 1 2 3อืด 1 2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 อืด ผมว่าเกียร์เดินหน้ามันเกียร์ถอยหลังมันไม่แรงว่ะเนาะ ต้องไปเกียร์ถอยละต้องไปเกียร์เดินหน้า มันต้องเฉียงๆมาอย่างเงี้ย อ้าวเหยียบไปเลย มันต้องมาอย่างนี้นะครับมันต้องมาอย่างนี้ มา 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 เอานะเอานะอุ้ยไม่ได้ว่ะมันต้องไปลากของหัวนู่นน่ะ มันต้องมาลากของหัวนี่ มันต้องอย่างนี้ ไปนะหนึ่งสองอืด อืดหนึ่งสองอืด หนึ่งสองอืดอืดโอ้ยหนึ่งสองเอ้ยหนึ่งสองเอ้ย หนึ่งอืดไอ้ยออืด โอ้ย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 อ้า หนึ่งสองอืบ หนึ่ง อืดหนึ่งสองอืดขึ้นแล้ว โอเค ต่ำลงนิ่มๆโอเคโอ้โห เกือบไม่ไหวอ่ะท่านผู้ชมครับ แม่เกือบไม่ไหวอ่ะ ยอดสุดยอดโอ้โห จากจะมาลากได้มากู้ภัยทั้งนั้นเลย มันก็ความง่ายเกินลูกพี่ ฟังเสียงรถดิ แม่ถ้ามีรถขุดที่มันสามารถขับได้เหมือนฟาร์ม22นะผมบอกเลยเลยว่าผมเอามาลอกแน่นอนครับ <laughs> เขาน่าจะมีมอดแบบนั้นเนาะสามารถแบบขุดได้อะไรเงี้ยโอ้โหมันจะดีมากเลย ต่อไม่ได้ทั้งนั้นเลย ต่อไม่ได้ มันไม่ตรงว่ะ ข้อดีของมีกล้องหลังครับผมของการมีกล้องหลังครับเราดูจากจอตรงนี้ได้เลยครับผม หรือว่าจะมาอย่างนี้ก็ได้ ต่อกึ๊บโอเค แล้วก็เอาเจ้าหางลงนะครับ หางลงเพื่อที่จะเอารถขึ้นนะครับผม โอเคไป โอ้โห สภาพ ลูกพี่ล้มแล้วล้มอีกไอ้ สภาพโอ้ สภาพไม่น่าดูเลยลูกพี่เรา ยังไม่ไปถึงไหนเลยครับผม โอ้ชน โอ้ย มันจะแรงไปถึงไหนเนี่ย โอ้กดลืมไปกูลืม กดผมกดตัว E ไอเนี่ย ผมกดตัว E ลงรถอะเมื่อกี้ <laughs> ลืมนะครับผม เอาละถ้าเป็นใน Construction ก็จะเป็นเอ้าไม่ใช่ ถ้าจะเป็นใน Construction ก็จะเป็นการกด G เพื่อลงรถ ถ้าเป็นในไฟล์22ก็เป็น ถ้าเป็นในไฟล์22ก็จะเป็นกดตัว E เนาะ เฮ้ยแล้วมันล็อกรถยังไงวะท่านผู้ชม แหม ส่งไม่น่าจะส่งลูกค้าได้หรอกเนาะส่งนี้เนาะ โอเคผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะไม่ได้ไปไหนเลยวิดีโอนี้อะไรวะเนี่ยสวัสดีครับ พอล้มเลิก